สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องปรุงแซ่บแบบไทยนะคะ วันนี้เกาะสมุยฝนตกค่ะ เราก็เลยนำเมนูซดน้ำร้อนๆมาฝากนะคะ นั่นคือเมนูต้มยำปลาทูใส่ใบกะเพรานะคะ จะเผ็ดจะแซ่บขนาดไหนไปดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ พริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูบุบนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ความเผ็ดใครชอบขนาดไหนนะคะ ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพรานะคะ ผักชีใบเลื่อย ตะไคร้ หอมบุบหนึ่งหัวนะคะ ใบมะกรูดฉีกห้าใบ ข่าหั่นค่ะ น้ำปลานะคะ สองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวค่ะ เกลือสองช้อนชา ปลาทูนะคะ ปลาทูสดเราใช้สี่ตัวนะคะวันนี้ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำไว้เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ เครื่องต้มยำนะคะ หอมแดง ข่า ใบมะกรูด ให้น้ำเดือดเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไป เมนูนี้ไม่ยุ่งยากนะคะ ง่ายๆ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ทิ้งให้ปลาสุกนะคะ ไม่ต้องไปกวนไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ทิ้งไว้ให้ร้อนจัดให้ปลาสุก เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาผสมเครื่องปรุงกันค่ะ ช้อนฟองทิ้งนะคะ ปลาสุกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาผสมกันเลยค่ะ เครื่องปรุงนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ มีเกลือป่นนะคะ ใส่ลงไปเลย เราจะปรุงรสด้วยเกลือป่นนะคะ พริกขี้หนูบุบนะคะ ใครชอบเผ็ดขนาดไหนแล้วแต่ระดับความชอบนะคะ น้ำปลาค่ะ สองช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวนะคะ ทิ้งไว้ให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็มาลองชิมดูค่ะ รสชาติของต้มปลาทูใบกะเพรานะคะ ต้มยำปลาทูใบกะเพราจะต้องอ่าเผ็ด เปรี้ยว เค็มนำนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลค่ะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ แล้วใส่ใบกะเพราทีหลังนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมให้รสต้มยำนะคะ ทีนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ต้มยำปลาทูใส่ใบกะเพรานะคะ สำหรับใครชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เราจะนำเมนูอร่อยๆมาฝากทุกคนให้หัดกันทำนะคะ สำหรับคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ